อ่ะร้องเพลงให้หน่อยค่ะ
Happy
Birthday to you Happy birthday
to you.
Happy
Birthday Happy birthday.
Happy birthday to you อ้าวเป่าค่ะ
เป่าเลยค่ะ
เออ
พร้อมกับน้ำลาย
เปิดไฟจ้า
แม่จ๋ามาไม่ทันเลย
ฟันหลุดแล้วมั้ง
ฟันหลุดแล้วไหม
เอากินข้าวต่อค่ะ เอาเค้กไว้ก่อน
มีข้าวยัง
ทาน
อ่ะอ่ะอ่ะเอ๊ะไม่รู้เรื่องเหรอเขาทำอะไรกันโอ้ยร้องไห้เว้ยเจ้าของวันเกิดอ่ะปั๊บกันให้ถ่าย
เอาเปิดแอร์ค่ะ
อืมจุบก่อนจุบ
ได้จุ๊บเหาเลย
โอ้ไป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 เอาไป
ได้จุ๊บเหาได้จุ๊บเหาเลย
เหรอเราจะให้ลุงหนึ่งกินเค้กด้วยหรือเปล่า
น่ากลัวมาก
ให้ไหม ไม่ให้ โอ้โหห่วงด้วยอ่ะห่วงด้วยอ่ะ
อ่ะร้องไห้
ให้กินเค้กหรือเปล่าแรดมากเลยอ่ะแรดมากมาก
เอาไงดีวะกระเพาะปลาพ่อปวดท้องไม่ได้กินกระเพาะปลาเมื่อวาน
ไม่รู้